สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า สบายดีตอนค่ำพี่น้อง
สบายดี มาถ่ายกล้องหน้าบ่
โอ้ บรรยากาศฮ้อนมื้อนี้นะ แดด ฝนบ่ตกอีกแล้ว ฝนเริ่มบ่ตกอีกแล้ว ปะ สิพาไปเลาะสวนอ้อยพี่น้อง
ปะ
ปลูกบักถั่วแล้วก็มะข้าวโพดใช่เนาะ อยู่แถวโพนบ่อนอีแม่จูดไปแล้วนี่เนาะ
แม่ไปจอดแล้ว
แม่น ฝนบ่ตกอีกเลย ถิ่มช่วงอีกเลย สมุนหลายเลยเหรอ <laughs> ยายรุ่นจักไปใส่ เกือเป็ดบ่ โอ้ เฮาไปเบิ่งอันหมากถั่วยายรุ่นก่อน ไปเบิ่งหมากถั่วยายรุ่น งามแท้งามว่าจนสุดหัวยื่นมือ เพิ่นเอาแต่ขี้หมูได้มาใส่นี่ แล้วเอาขี้หมูใส่แล้วมันถืกเนาะ กกสะดิดแล้วตะกี้ก็ขี้ร้ายขี้ร้ายเด้อเฮ้ย ผักยายรุ่น ผู้หมากถั่วเพิ่นน่ะงามแท้ๆ
เราเอาขี้หมูมาใส่
แม่เราเอาขี้หมูใส่แล้วมันงาม เพิ่นเอาแต่น้ำขี้มันใส่ อันสิเป็นถั่วดิน
น่าจะปลูกถั่วดินอีกเนาะ
ข้าวโพดเนาะ
คักเด้อสวนเรา
แม่น ปลูกหลายอย่าง เบิ่งบักแตงนี่สิดกได้อ้อย เป็นตาดกบักแตงแล้วนะ
ดกขนาดเห็ดแบบนี้ เบิ่งว่ามีเบิดเลยนี่ บักโพดก็มี
ปลูก
ในสวนมันบ่ยาก บ่อยากซื้อแล้ว ผักบุ้งเราก็มีเด้อ
เพิ่นคูนดินไว้ ปะ ไปสวน บ่ได้เลาะไปสวนแต่โดนๆแล้วพี่น้อง ยายรุ่นสงสัยผูกงัวอยู่ ถั่วดินยายรุ่น กับมัน
ไปเห็นเป็นร่องนี่เนี่ยมันงาม
มีหญ้าปลูกหญ้านำบ่ พ่อนี่เจ้าปลูกหยังซะแม่ ตัวเจ้าจูดนี่ คือบ่มีซะ เอา ปลูกหยังโพนนี่นะ คือเมาหลายโพนแท้
ว่ามันเป็นกินบ่ได้ไว้มันแข็ง
เฮาบ่ได้ปลูกหมากแตงบ่ปีนี้สะพน
โอ้โห บ่ได้กิน
หมากแตง หมากแตงไทยนะพี่น้อง อันสิเป็นอ้อย
ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถ้ามันเป็นบ่งอะบีบเอา เขาบ่ได้ฉีดนะ แกไม่ติบีบเอา
งามเนาะข้าวโพดนี่เนาะ
กราบสวัสดีพี่น้อง เอาอีหยังมากินอะไรนะ
งัว งัวเข้าสวนนี่
มันคือไม่ไหม้เนาะ
กระบองบ่เฮิง
อันนี้อ้อยบ่ได้ปลูก ตัวเก่ายังตัดบ่เบิดอยู่ มันป่งขึ้นต่อเก่ามันเลย ป่งขึ้นก็งาม
นี่รักมา มองแดน
ปะ
เครื่องแม่เลยดิ
นี่
ข้างนี้เป็นของอำมาลา ตัวนั้นสะบุญ ติดกันกับของยายรุ่นบ่ สวนอ้อยพี่น้อง ยังเป็นป่าอยู่ ข้างนี้สิปลูกหญ้าใส่ มันเป็นหมากจักเทื่อแล้วมันก็กลัวคือมันเป็นหมากยังก็สิเป็นบ่
ตอนบ่ต้องฉันนี่มือนี่บ่สิมันสิเป็นอยู่
เออ คือว่าดินงามแท้ๆ โอ้
มันเป็นหยังล่ะบ่ฮู้
มันเป็นนำเจ้าปลูกบ่
ก็จะได้แม่เจ้าปลูกเลย
นี่บ่มือ
โอ้ย พี่น้อง
แล้วสิได้กิน
เฮาปลูกกับเจ้าได้ไปแล้วนี่แม่ คือเฮาปลูกออกไปทางนั้นคือบ่มี
มันบ่เริ่มมางามเลยเนาะ
ตัดออกปลูกบ่
ปลูกกับอีแม่ปีแล้วเท่านี้นะ แต่เฮาปลูกทางนั้นเฮาจืดแม่ เอาก้นทางพู้น
เขาเบิ่งงัวกินเบิดแล้ว งัวเขามันเป็นหมู่เขา งัวเขาปล่อยไปที่งามๆ ไหน
สวนอ้อย มันตาย
งัวเขาเว้น งัวเว้นมาเขาอีกเด้บาดนี่นะ
บ่ได้กินดอกแม่เอ้ย
จะห้อยงัวน้อย
มีแต่ห้อยงัวอีกนะ
จะห้อยตีนงัว
จักงัวไผงัวหญ้าเลย
ทำเหยียบมากูข้าวโพด ป้าด งัวกินจนมุ่น เบิ่งงัวผู้ใดมาเขาเราก็ได้แท้
ป้า มันกินเบิดแล้วมันข้าวโพดอีแม่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้
นี่ เบิดแล้ว ไม่เหลือแล้ว
บ่ปลูกมันอ่อนแบบของยายรุ่นนะแม่ มันดำๆ งามเลย
งัวเขาอยู่คู่มื้อคู่มื้อ
อันก็สิเป็นมันต้น
มันลกจนมุ่นเบิด
แม่มันต้นตัวมกนี่บ่นี่ ซ้ำสิกินปีนี้นะเนาะ
งัวน้อยบ่เลิศ มันเข้าคู่มื้อคู่มื้อ
มันทันพอผูกบ่
มันบ่ได้มาเห็นหัวมันเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นป่าอ้อยยังเต็มอยู่
ต้นมะฮุ่งแม่มันรก
ยังป่า
ตัดบ่ไหวเนาะ
รกสิบ่เลยต้นมะฮุ่งแม่บ่เหลือเลย
ตัดบ่ไหวยังเป็นป่าอ้อมเต็มอยู่ สวนอ้อย
อันนี้แต่เขตแดนนี่แหละต้นนี้
พูนบ่อนกกติ้ว
แค่นี้แหละ
มันก็เปื่อย
นะ กว้างเติบ
กว้างอยู่
เพื่อนนี่ก็ ถ้าปลูกเพื่อนบ่นี่ก็โหเดิน สัตว์ปลูกนี่ก็ใช่
จะต้องได้ถมใหม่เบิด
บ่ ถมก็บ่หลาย เพราะมัน
มันกะดินเพียงอยู่ สูงอยู่ ดินน่ะเนาะ
มันสูงแล้ว
มันก็งามไว้ มันเสียบจะได้งาม
บ่ได้ยากได้มันต้นนะ ซ้ำสีมกบะนี่
ดินแบบนี้เห็นก็งามเลย
แม่เจ้าบ่ต้องเอาไปขาย ก่อนมาเป็นหัวเราไปขายอยู่ตลาดนัดกับเฮา มันขายดีได้ ถ้าเอามาเฮ็ดกินแล้วมันก็บ่เบิด เห็นบ่ปีแล้ว
บ่ให้มันแก่คือปีแล้ว ปีแล้วมันแก่โพด เขาจะไปขายกัน
บ่ได้เฮามานี่ พอดีกินตัวในคันนองมันแก่โพด มันหลายปี
คันนองมันแก่โพด
มาเลาะเบิ่งสวนอ้อยพี่น้อง เลาะเบิ่งของที่ปลูกงัวกินหมดแล้ว
เลาะยามใด
อีแม่เราจะขายงัวกิน เลาะไปหายายมา ทำอะไรกินแลง
พอเช้าเลยยังไปเห็น
อันนี้ปลูกหญ้าไว้เนาะ
กกม่วงใต้กกหนึ่ง
เฮือนบ่เลินพี่น้อง อยู่กันสองผัวเมีย เกือเป็ด เออ เป็ดเจ้าน่ะขายบ่แล้วนะสาว ยังแต่เป็ดซุ่มนี่
เป็ดแม่สองตัวนะกะฝากหมดแล้ว
สอง สี่
ใหญ่ไว้อีดอกเราเกือหัวอาหาร
เกือแต่ยังน้อยผู้นั้นจะบ่ได้เกือ
บ่เลินไปไส
ไปเฮ็ดงานนั่นแหละ
ไปเฮ็ดงานยังทันได้มา
สบายดี
ได้หยังกินแลงมานี่
เอาไปเอาเห็ดนำแม่เพิ่น
เห็ดหยัง
เห็ดอันนั้นแหละ เห็ดผึ้ง เห็ดอันนั้น
เขาขายโลเท่าใด
เมื่อวานนี่ 120 มื้อนี้นะ มันบ่ฮอดโลแล้ว เราก็เอานำ 80 บาท
โลละ 120 พี่น้อง โลเห็ดผึ้งนะเนาะ
ไปเอาน้ำมันมันมีแต่เห็ดอันนั้นดิ เห็ดขายาวหั่นดิ
เออ เห็ดซาดนะ เออ คือสิลูกโจกลูกเจ๊กอยู่เนาะ
ถ้ามันก็บ่ทันยาว มันก็ซ้ำในมือในมือ
พอดีงามเนาะ
มาขนจะไปตายใส่
ตายแล้ว
ยังเว้นยังอยู่ จักไปทางใดเดี๋ยวนี้นะบ่เห็น
มันไปเลาะผู้ใดฮอดเที่ยงผู้ลางเทื่อนะ
สองมื้อแล้วบ่ได้ไปฮอดนะ มันบ่กินข้าวสองมื้อแล้ว
แต่มันไปทางใดนะ
เออมาเฮาก็เป็นเฮาก็เศร้านี่ มันไข้อายาดำให้กินโลด
ให้กิน แต่ว่ามันปบข่อยให้ยาดำกินนะแล้วเดี๋ยวนี้นะมันปบข่อยนะ
เออมันปุ๊บ
ตุ๊บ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 
บ่มีดอกเอิ้น
เหล้าเพิ่นน่ะ
แต่เก่านั้นมันสิไป
เอาคือยังบ่ได้คนพุ่นลงนาอยู่ ยังบ่ได้คนพุ่นลงนาบ่ เหล้าเพิ่นนะ เก๋ไก่สไลเดอร์ งัว อาจสิเป็นงัวบ่เลิน
จักโตแม่นอยู่เบิดบ่นี่
สองสี่
โอ้หลายโตเติบนะ2 4 6 7 8โต
โอ้ งัวแบบนี้มันโตใหญ่เนาะเฮ้ยมันกินหญ้าดีนะ งัวในเฮือนมัน
งัวเถิก
จ่อย
โอ้ย
เบิดช่อง
พอดีนะคุณเป็นคู่เลย
เอาสิว่าให้เฮาสปาตัวละ5,000โอ้ยบ่เลยเนาะ
ใหญ่ไว้จะได้คุณอันเป็นหมู่กันนะสาว ได้เงินหลายหมื่นอยู่ดอก
งัวน่ะใหญ่สุดแล้วเนี่ย14,000
แม่น งัวมันลงเนาะ
งัวลง
มีแต่โตพี่ๆยามนี่มันบ่อึดหญ้าอึดน้ำกินเด้
อ่ะสิได้อีดอกนี่คันมันขู่กันแบบนี้
มีแต่โตมานเบิดเลยนะ
มานบ่
ช่องอันน่ะก็ยังบ่ทันได้นะ
นี่นี่นี่เนาะ
เออ
เออ
นี่สองตัวนี่มัน
พอดีเกี่ยวเขา
เลย
เลยบ่
เบิ่งนมมันเฮาก็สิ
เออ
เฮ้ย
ก็คือไปนั่งเฮียงกัน
พญาหนังขาง
เฮ้ย เงิน
นี่สองตัวนี่สีดำคือกันเลยงาม
เพิ่นกว้างแฮงเด้
ปีนี้ผมบ่ได้เป็ดซ้ำเป็ดไม่เฒ่าบ่ได้ ที่แรกได้เป็ดไม่เฒ่า
มีเป็ดกินบ่เฮ้ย มาพี่ลูก เฮ้ย เป็นตะแพงเลยงัวน้อยช่องโตนี่พี่น้อง
คือกันเลย
โอ้หน่าคือกันเลยหน่าคือมีเงินเลยเรามีเงิน
เออตัวนั่งตัวหลังนะบ่สำบาย
มีเงิน หน่าคือเจ้าเลย หน่าคือเจ้าเลย
แม่มันตัวใดมัน้คือสีนี่
โอ
นี่เด้แม่มันก็แม่ขาวนะ
เด้
แม่ขาวนี่ได้เออลูกมันออกสีนี่เนาะ
ตัวหลังน่ะก็แม่แดงตัวนะ
เออ
ห่วย
แดงตัวนะ
ห่วย มันหูเด้ คันหูนะนี่นะโซนเข้าง่ายงัวน้อยนะ
ลูกไปแทนแล้ว
ปกติ งัวน้อยอันนี้บ่ให้จับเด้
มีหอมมึงไปเฮ็ดกระต่ายกูเด้อ
แม่น
เลี้ยงกระต่ายบ่
มันได้กระต่าย
โอ้ยไปเบิ่งกระต่ายพ่อใหญ่เลินก่อนพี่น้องไปเบิ่งกระต่ายพ่อใหญ่เลินก่อนพ่อเลี้ยงกระต่าย เฮ้ยอ้อยนี่ห้ามไปนะอ้อย ยันมาเห็ดมากับกระต่ายบ่ถือกันได้เด้
ให้มึงเยอะ
มาเด้อ บ่เอาแผ่นนะ แผ่นน้อย ย่านหมาเฮ็ด เดมแลนก็แก๊กก็แก๊ก
ตะปูตอก
เออ เราตอกไว้ก็ย่า
เออ เราใส่
ตัวใหญ่แล้ว หมากับกระต่ายมันบ่ถืกกัน เห็นบ่ เอามาเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงนี่ เพิ่นเอาไว้ในเฮือนในห้องน้ำนะ มันกัดตายเลย
มันเสื่องแล้วก็บ่อันนี้ก็
ผักบุ้งในหนองอันได้ไปเก็บให้มันโลด เออ งามอยู่ แถวเดิ่นนะ งัวเพิ่นเก้าโต มีโตตุ้ยๆ มันบ่อึดหญ้าอึดน้ำกินยามนี่ ยามแล้งนั่น มันอึดน้ำ ไปทางหนองใดเขาก็เฮ็ดฮั้ว มีแต่ไปหน่อยหนึ่งละมากินน้ำอยู่เฮือน บ่ได้เลี้ยงไก่บ่ แต่ละครอบครัว เลี้ยงเป็ดไก่ มีทุกครัวเฮือนกับงัว เจ้าคนประหยัดเนาะ ขี่รถถีบ
อยู่ไสก็
แล้วคนง่ายๆ สบายๆ เพิ่นอย่าเดิน ลูกสาวก็มานอนพุ้นละ ลูกสาวอยู่พุ้น บ้านชาวคัน เพชรเฮือนในชาวคัน
ยังใกล้บ่ใกล้แล้วบ่
งัวกินอันกลมข้าวโพดเพิ่น
ตุ๊บตุ๊บ
พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้า พี่น้องจ้า เมือหาเฮ็ดกินก่อนไปแล้ว สบายดี
สบายดี
อย่ามาเมือกินต้มข้าวเปียกเด้อ ว่าสิต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียก มากินได้ค่ะ
อยากสดฮ้อนๆ น่ะนะ
แม่น
ค่ำพู้นแล้ว
ค่ำแล้ว
กำลังสิเมือต้ม
ข้าวมาจักเริ่มข้าว
สิต้มสองห่อจังสิอิ่ม